สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพามาดูวิธีติดกระเป๋าค่ะ กระเป๋าก็จะโพ้งปากไว้ก่อนค่ะ โพ้งใส่เคมีก่อน เคมี 2 เซนค่ะ ปากกระเป๋าเอาแค่ 2 เซนค่ะ งานชุดนี้ พามาดูวิธีติดกระเป๋านะคะ เราจะจุดใส่ตัวเสื้อก่อนค่ะ แล้วค่อยเอากระเป๋ามาติดใส่ จะได้ขนาดว่าเอากี่เซนกี่เซนค่ะ นี่คือวิธีติดกระเป๋านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะคะที่รับชมคลิปค่ะ ทำตามได้นะคะวิธีติดกระเป๋า เป็นช่างเย็บผ้าอยู่ดีๆ ก็อยากเป็นครีเอเตอร์จ้า อยากเป็นหลายอย่าง ติดเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือติดเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปต่อไหล่ แล้วก็เอามาตีกรอบหน้าสาบ อันนี้เป็นสาบโชว์ค่ะ สาบใหญ่ 2 ชิ้น ขอบคุณผู้รับชมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บาย